สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ น้องก็จะมานั่งพูดคุยกันนะคะ หลังจากที่น้องไม่ได้นั่งทำคลิปมานานแล้วค่ะทุกคน ค่ะคลิปนี้นะคะน้องก็จะมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองให้ฟังนะคะ เพราะว่ามีน้องๆพี่ๆ เอฟ ซี นะคะที่ถามน้องมาค่ะ ก็คือว่าคลิปน้องนะคะ ก่อนหน้านั้นก็จะแชร์เกี่ยวกับการหาแฟนฝรั่งอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็มีคำถามมานะคะ น้องก็อยากจะตอบคำถามนะคะ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ของการหาสามีฝรั่งให้ฟังอีกครั้งนะคะ ก็คือแบบว่าน้องก็มีพี่พี่ท่านหนึ่งแล้วก็น้องอีกท่านหนึ่งนะคะ มาเล่าแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังค่ะทุกคน อย่างหัวข้อเลยใช่ไหมคะว่าก็มีคนแนะนำน้องเขานะคะว่าถ้าภาษาอังกฤษไม่ได้อย่าคิดที่จะไปหาสามีฝรั่งนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันค่ะว่าประสบการณ์ชีวิตของน้องนะคะ ประสบการณ์ในการหาแฟนฝรั่งของน้อง น้องเก่งภาษาอังกฤษไหมนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันเลยก่อนอื่นเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
น้องก็จะเล่าให้ฟังนะคะว่าเกี่ยวกับตัวน้องนะคะ ก็คือแม่น้องค่ะ ก็เรียนจบแค่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะทุกคน ถามว่าภาษาอังกฤษเก่งไหมในตอนที่เราเรียนนะคะ ได้เกรดสองเกรดสามค่ะทุกคน เกรดสามนี่คือฟลุกสุดๆเลยนะคะ เป็นคนที่ขี้เกียจท่องคำศัพท์ และเป็นคนที่ไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษมากๆเลยค่ะทุกคน ในชีวิตนี้ปณิธานกับตัวเองนะคะ ตอนตอนที่สมัยเรียนนะคะ ว่าเออแบบยังไงฉันก็จะไม่เลือกที่จะทำงานที่ใช้ภาษาอังกฤษ หรือว่าทำอะไรที่มันยุ่งเกี่ยวกับภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเช่นกันนะคะ เหมือนตอนที่น้องเรียนทำผมค่ะทุกคน น้องเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบงานพวกถักเปียถักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเวลาจะมีสอบมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สอบถักเปียถักอะไรอย่างเงี้ย น้องก็จะใช้วิธีลักไก่ค่ะทุกคน น้องก็จะอัดแน่นๆนะคะ ก็คือทรงนี้ถักเปียทรงนี้ น้องก็จะถักเปียแล้วแบบว่าอัดแน่นๆ เพื่อที่ว่าเวลาเราแกะออกมาหัวอาจารย์นะคะ หัวหุ่น เขาก็จะได้มีรอยนะคะ ว่าเออเราทำไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละค่ะ ก็เหมือนกันค่ะ แต่พอมาทำงานนะคะ เป็นช่างทำผม ซึ่งซึ่งงานเกล้าผมถักเปียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นงานที่แบบว่าเรามีรายได้ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็มันเรียกราคาได้ เราตั้งราคาสูงกว่าสะสะใดสะซอยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกันค่ะ อย่างภาษาอังกฤษนะคะ น้องก็บอกว่าเออน้องน้องไม่อยากที่จะแบบว่าเออขอให้เรียนผ่านๆไปไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นคือพื้นฐานภาษาอังกฤษของน้องมันก็จะไม่เป๊ะไม่ ไม่ ไม่ค่อยเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ โอเคคำศัพท์บางคำแต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าปึกมากอะไรเงี้ยนะคะ ก็ยังพอผ่านมาได้อะไรเงี้ย แล้วทีนี้พออยู่มาวันหนึ่งนะคะ ชีวิตมันเกิดหักเหค่ะทุกคน น้องก็เริ่มมองแล้วว่าเออชีวิตคนเราอะ สำหรับตัวน้องเองนะคะ น้องไม่ได้หมายรวมคนอื่น แต่ว่าน้องน้องคิดว่า อ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะมองหาสามีฝรั่งก็เหตุผลเดียวก็คืออยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออยากมีคนมาช่วย support มา ไอ อุดหนุนจุนเจืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแบบว่า น้องก็น้องเองก็เป็นหนึ่งใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะคะทุกคน หาผัวฝรั่งไม่ได้ไปหาแนวมอนนะคะทุกคนอยากอยากอยากมีมีมีฝรั่งแล้วอยากให้เขามาช่วย support ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันทำให้น้องนึกถึงย้อนไปเมื่อตอนสมัยเรียนค่ะทุกคนอุ้ยทำไมเราไม่ตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษตอนนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสมัยสมัยรุ่นที่น้องเรียนนะคะ ก็คือแบบว่า ก็คือก็ไม่ใช่แค่ว่าเออแบบ ป๊าป๊าพูดนะคะ คือคนฝรั่งอ่ะคนคนคนที่ประเทศที่เขาพูดภาษาอังกฤษอ่ะเขาก็ไม่ได้แปลกใจค่ะที่คนไทยจะไม่เก่งไอจะไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าหนึ่งประเทศเราไม่ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษใช่ไหมคะ ดังนั้นไอการสื่อสารการพูดคุยภาษาอังกฤษมันก็จะไม่เก่งไม่อะไรเงี้ย มันก็เรียนแค่ในในพื้นฐานของทางโรงเรียนเรียนในโรงเรียนเฉยๆแล้วเวลาพูดคุยมันก็จะคุยไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ นั่นแหละ แล้วทีนี้น้องก็มานั่งนึกถึงเออทำไมเราไม่ตั้งใจเรียนนะอะไรเงี้ย ถ้าตั้งใจเรียนมากกว่านี้ มันก็คงจะดีดีขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ แต่ในตอนยุคในตอนช่วงเมื่อห้าปีถอยหลังที่แล้วนะคะ ก็คือว่าสมัยนั้นก็คือโทรศัพท์มันเทคโนโลยีมันเริ่มเข้ามาแล้ว มันก็เริ่มมีแบบว่า มี มี Google ช่วยแปลภาษาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาพูดคุยกับฝรั่งอ่ะ มันก็ไม่ได้ยากนะคะทุกคน เนี่ยแหละค่ะ น้องก็อยากจะบอกแล้วก็แชร์แล้วก็ให้กำลังใจนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ สาวๆสายฝอที่คิดจะเดินทางสายฝอนะคะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องแบบไปแคร์กับคำพูดหรือใครที่เขาพูดบั่นทอนจิตใจเราหมดทำให้เราหมดกำลังใจ เราไม่ต้องไปใส่ใจค่ะทุกคน ให้ถือว่าคำพูดนั้นอ่ะเป็นแรงผลักดันให้กับเรา ในเมื่อเขาบอกว่าถ้าไม่ได้ภาษาก็อย่าคุยกับฝรั่ง เราก็ต้องไปหาเรียนสิคะทุกคน เราก็ต้องไปเรียนรู้เรียนเสริมเรียนเพิ่มอะไรเงี้ย เรียนไม่ต้องเสียเงินก็ได้ ก็คือมันก็มี ตอนนี้นะคะ มันก็มีคนมาทำ YouTube ทำแบบว่าทำเพจทำอะไรที่สอนภาษาอังกฤษอะเยอะแยะมากมายค่ะทุกคน แล้วก็เข้าไปเรียนเรียนรู้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยนะคะ อะไรคะลูก โอเคค่ะ เอาให้แม่ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องประใจ กลับมาจากเล่นกับเพื่อนนะคะ แล้วก็จะ กินไอติม น้องก็เลยบอกว่าเอาให้แม่ด้วยถ้วยนึงอะไรเงี้ยค่ะ พอน้องเข้าไปในเว็บไซต์หาคู่นะคะ แล้วทีนี้ก็ได้คุยกับฝรั่ง เยอะมากๆเลยนะคะ มันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปในตัวอะไรเงี้ยค่ะ ว่าประโยคนี้ที่เขาพูดมา แล้วก็ถ้าเราแปลไม่ได้เราก็ใช้ Google แปลภาษาช่วยแปล แล้วเราเออเราก็จะเข้าใจความหมายว่าว่ามันแปลว่าอะไรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะจำนะคะว่าประโยคนี้ ถ้าเราจะพูดแบบนี้เราต้องพูดแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย มันเป็นการเรียนไปในตัวค่ะทุกคน ดังนั้นน้องอยากจะเป็นกำลังใจให้ค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะทุกคน มันไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดนะคะ มันเรียนรู้กันได้ และอีกอย่างนะคะ ฝรั่งเขาพร้อมที่จะให้โอกาสเรานะคะ ถ้าเขารักเรา เขาพร้อมที่จะเรียนรู้ไอ้นิสัยหรือว่าเขาชอบเราแล้วเขาพร้อมที่จะเรียนรู้ อยากจะรู้จักเรามากขึ้น เขาก็จะพยายามพูดคุยสื่อสารกับเรานะคะ ถ้าเราไม่ได้ภาษา เราก็บอกเขาไป แล้วก็ใช้ Google ช่วยแปลนะคะ แปลภาษา แล้วก็บอกเขาไปว่าเราภาษาอังกฤษอะเราไม่เก่งเราไม่ได้นะ แต่ว่าฉันจะพยายามเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะได้เห็นในความพยายามของเราไงคะทุกคน และเวลาที่สำคัญนะคะ <laughs> เวลาเราใช้ Google ช่วยแปลภาษานะคะ ช่วยเช็คอีกทีนึงนะคะทุกคนค่ะ คือน้องเคยมีประสบการณ์ก็คือเราเราใช้ Google ช่วยแปลไปแล้ว แล้วทีนี้เราลืมเช็คไงคะ แล้วทีนี้พอมานั่นอีกทีนึงมันแปลเป็นอีกความหมายนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน น้องก็อยากให้ให้ให้เช็คให้ดีนะคะหนึ่งเราก็ใช้ Google ช่วยแปลด้วย แล้วก็สองเราก็ช่วยเหลือตัวเองด้วยมีความ active แล้วก็พยายามเรียนรู้ภาษานะคะ เนี่ยค่ะน้องอยู่กับป๊าป๊ามานะคะ น้องก็ไม่ใช่ว่าเก่งภาษานะคะ ก็คือแบบว่า น้องก็ค่อยๆพัฒนาเรียนรู้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะซึมซับแล้วมันก็จะเป็นเองโดยอัตโนมัตินะคะ ทุกคนเหมือนว่าเราเราได้ยินอยู่ทุกวัน เราได้ฟังเราได้พูดอยู่ทุกวันอะไรเงี้ย ซึ่งแบบได้พูดภาษาไทยอีสานกับลูกก็ไม่กี่ครั้งเองอะไรเงี้ย โดยส่วนมากเราก็จะพูดคุยสื่อสารกับสามีเรามากกว่าอะไรเงี้ยอ่ะก่อนเข้านอนตอนเช้าหรือว่าอะไรคุยโทรศัพท์กันอะไรเงี้ยค่ะ มันได้คุยทุกวันมันก็จะได้เรียนรู้ไปนะคะ แล้วก็ให้นึกแบบถึงความเป็นจริงค่ะทุกคนเมียฝรั่งนะคะ ถ้าสมัยแต่ก่อนอะสังเกตไหมคะ คนที่ได้แฟนฝรั่งอะส่วนมากแถวบ้านเราก็จะเรียกว่าคุณอีปึกใช่ไหมคะ อย่างแบบว่าเออเรียนก็ไม่เก่งแต่ทำไมเขาได้สามีฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย ให้เรามองตรงนั้นมาเป็นแรงผลักดันเป็นกำลังใจให้กับตัวเองค่ะว่าเออแบบ มันก็ไม่มีใครที่เขาเก่งมาแต่เกิด เขาก็มาเรียนรู้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มาเรียนรู้พัฒนาตัวเองเรื่อยๆ เพื่อที่ว่าจะสื่อสารกับฝรั่งให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ต่อให้คุณไม่ได้ภาษา ขอให้คุณมีความมุ่งมั่น คุณเข้าไปในเว็บไซต์หาคู่ หรือว่าคุณจะไปเส้นทางสายตรงเลยก็ได้ ไปในแหล่งที่มีนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าสำหรับน้องนะคะ อุ้ยขอบคุณค่ะลูกมาจุ๊บกันอืม สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ไปเที่ยวสนุกไหมคะ ไปเล่นกับเพื่อนสนุกไหม
สนุก
สนุกค่ะ ช่วงนี้โตเป็นสาวแล้วนะคะ น้องพอใจสิบขวบแล้ว แม่ก็เพิ่งตัดผมหน้าม้าให้ เมื่อ เมื่อวันไหนคะลูก วันอังคาร
เมื่อวาน
โอ้ เมื่อวาน
เอาไม่ใช่เมื่อวานเออก่อนเมื่อวานใช่
วันศุกร์หรือเปล่าคะ นี่แหละค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยออกกล้องกับแม่นะคะ ก็เริ่มมีมีโลกส่วนตัว สูงแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มเริ่มจะโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ ก็มีความสุขนะคะ ได้เห็นพัฒนาการของลูกเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งเราพามาอยู่ต่างประเทศนะคะ เรายิ่งเห็นเขาเติบโตขึ้นทุกวัน เห็นพัฒนาการของเขา เขาพูดคุยสื่อสารภาษาสวีเดนได้คล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภาษาอังกฤษก็ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้คนเป็นแม่นะคะ แบบว่านึกถึงตอนที่เราเข้าไปในเว็บไซต์หาคู่ใหม่ๆเลยค่ะ ว่าเออแบบเราตั้งใจว่าอยากมีชีวิตที่ดี อยากมีสามีช่วย support อยากมีฝรั่งมาช่วยเกื้อหนุนจุนเจืออะไรเงี้ย แล้วสิ่งที่น้องตั้งเป้าหมายไว้มันก็ประสบความสำเร็จนะคะ น้องก็ได้จริงๆ ดังนั้นน้องก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ค่ะ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่ปรึกษาน้องมาไม่ต้องท้อนะคะ ทุกคน เข้าไปในเว็บไซต์หาคู่มันก็อาจจะใช้เวลาหน่อย มันก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนาของคนเราว่าเออคู่ของเราจะมาบรรจบพบเจอกันในตอนช่วงไหนอะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นไม่ต้องท้อนะคะ แล้วก็ไอ้ก็มีน้องอีกคนนะคะ ถามน้องว่าเออแบบเนี่ยพี่น้องถ้าเกิดแบบว่าเราจะคุยเรื่องเงินกับฝรั่งก่อนอะมันจะดีไหมก็มีหลายๆคนว่าไม่อยากให้คุยอะไรเงี้ยค่ะ แต่อันนี้ก็คือมันก็แล้วแต่การตัดสินใจของคุณนะคะ น้องก็ตัดสินใจให้ไม่ได้ แต่ถ้าถามน้อง น้องก็จะแชร์ในในมุมมองของน้องนะคะ ก็คือแบบว่าเราอย่าไปหวังพึ่งน้ำบ่อหน้าค่ะทุกคน บางทีน้ำบ่อหน้าอาจจะไม่มีจริง อนาคตอาจจะไม่มีอยู่จริง น้องอยากจะให้คุยเรื่องเงินก่อนหนึ่งเป็นการแฟร์สำหรับผู้ชาย ว่าเออเขาเขามีเงินช่วย support เราไหม เขาจะได้เตรียมพร้อม เขาจะได้วางแผนว่าเออเรามีปัญหาชีวิตตรงนั้นตรงนี้ เรามีหนี้สิน เรามีปัญหาเรื่องการเงินตรงนั้นตรงนี้ เขาจะได้คำนวณรายรับ แล้วก็รายจ่ายของเขาที่จะมาช่วย support เราได้นะคะทุกคน ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าฝอเขาจะทิ้งเรานะคะ น้องเชื่อว่าในในมุมส่วนตัวน้องนะคะ น้องมองว่าฝรั่งอ่ะที่เขาคิดจะหาเมียไทยอะค่ะ น้องมองว่าเขาไม่ใช่ฝรั่งที่จนนะคะทุกคนหนึ่งละเขาก็มีเงินเกษียณ เขามีเงินเกษียณของเขาที่สามารถช่วยเหลือแล้วก็ support ตัวเขาเองได้ ถึงแม้ว่าเขาไม่มีเรา เขาไม่มีเมีย เขาก็ยังมีเงิน มีเงิน มีเงินเกษียณของเขาที่สามารถเลี้ยงดูเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมน้องถึงพูดอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็คือว่ามีอยู่วันหนึ่งน้องก็พูดแซวกับป๊าป๊านะคะ ก็ไม่ใช่พูดแซวหรอก พูดแบบว่าเหมือน เอ้ย ทำไมแบบ ทำไมหลายๆคนเขาชอบแบบว่า เออ แบบเหมือนเรา เราถ้าเกิดเรา ช่วยสามีใช้จ่ายภายในครอบครัวใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบเหมือนชีวิตเราจะมีค่าอะไรเงี้ย ถ้าเรามีงานทำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็วันนั้นเราก็เลยแบบว่าน้องก็เลยอยากอยากมีความรู้สึกแบบนั้นอะก็คือในความเป็นเมียนะคะ เราก็อยากสร้างครอบครัวแล้วแบบว่า ไม่ใช่ว่าเรานอนนอนหลับสบายมีความสุขแล้วสามีเราต้องมาเครียดกังวลเรื่องเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องก็เลยพูดนะคะว่าเออแบบเนี่ยป๊าป๊าฉันก็มีรายได้แล้วนะ ฉันก็อยากช่วยเหลือแบ่งเบาคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ป๊าป๊าเขาก็เลยบอกว่าเขาพูดมานะคะ น้องก็ร้องไห้นะคะ ทุกคนคือแบบว่าเหมือนมันซึ้งอะคือแบบเขาคิดได้ไงอะไรเงี้ยเขาก็บอกน้องนะคะ ว่าเออแบบม้าเงินของคุณ คุณหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณ คุณเหนื่อย คุณก็เก็บไว้ คุณไม่ต้องมาช่วยเหลือฉัน คุณไม่ต้องมาช่วย support หรือว่าช่วยอะไร เกี่ยวกับครอบครัวของเรา หรือว่าเกี่ยวกับตัวฉัน ถึงแม้ว่าฉันไม่มีคุณ ฉันก็มีเงินเกษียณของฉัน ฉันก็ถึงแม้ว่าคุณไม่ดูแลฉัน เงินเกษียณของฉันก็สามารถ เออฉันก็สามารถเอาไปใช้จ่ายที่บ้านพักคนชราได้ ดังนั้นฉันทำงานอยู่ที่ประเทศสวีเดน ฉันมีเงินเกษียณ แต่คุณมาอยู่ที่ประเทศสวีเดน ในช่วงที่อายุของคุณเยอะแล้ว อายุการทำงานของคุณมันน้อย เงินเกษียณของคุณมันก็จะไม่มี หรือว่าถ้าเกิดคุณมีคุณได้มันก็จะได้น้อย ดังนั้นฉันอยากให้คุณเก็บเงินตรงส่วนที่คุณมี ให้คุณบริหารเองของคุณ เก็บไว้เพื่อดูแลคุณในบั้นปลายชีวิต ในวันไหนที่สักวันหนึ่งไม่มีฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือว่า คุณก็เก็บไว้ support ครอบครัวทางเมืองไทยของคุณ เอาไว้ให้พอใจ เอาไว้แบบว่าเพราะคุณบอกว่าคุณอยากเป็นแม่ที่ดี อยากทำให้ลูกแบบภูมิใจอะไรเงี้ย เงินของคุณคุณก็เก็บไว้ให้พอใจ หรือว่าเอาไว้ซื้อความสุขให้กับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าฉันเดือดร้อนหรือว่าเออฉันไม่ไม่อันนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวฉันก็จะขอคุณนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเออมันก็ทำให้น้องรู้สึกว่าเออแบบ เออมันก็จริงอย่างเขาว่านะ ก็คือว่าอย่างเราเนี่ย ถ้าเราหามาเรามีแต่ใช้ใช้ไป เราไม่มีเหลืออะไรเลย แต่สามีของเราอ่ะเขาทำงานมา มาค่อนชีวิตของเขาแล้วอ่ะ ก็คือว่าเขามีเงินเกษียณต่อให้เขาไม่มีเรา ต่อให้เขาไม่มีงานหรือไม่มีอะไร หรือว่าเขาแก่ตัวมาแล้ว คือเขาเกษียณแล้ว ยังไงเขาก็มีเงินเกษียณที่เลี้ยงดูตัวเขาเอง แต่เรามันไม่มีอะไรเลย เฮ้ยทำไมเขาคิดได้อะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้น้องรู้สึกภูมิใจแล้วก็ประทับใจอย่างหนึ่งนะคะ ในชีวิตนะคะ <laughs> น้องดีน้องก็พูดแซวกับพอใจนะคะ ว่าในชีวิตอ่ะ คือ น้องก็พูดแบบเหมือนประมาณว่าหยอกหยอกป๊าป๊านะคะ แบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนขอบคุณเขาอะไรเงี้ยค่ะ ให้เขามีกำลังใจให้เขาแบบว่ามีความสุขว่าเออเราไม่ลืมบุญคุณเขานะอะไรเงี้ยแบบว่าเออแบบ ในชีวิตฉันนะ คุณดูซิฉันเรียน ฉันก็เรียนจบแค่ม หกนะ ฉันไม่ได้มีงานการทำที่ดีนะ คือฉันก็มีฉันก็มีอาชีพติดตัวก็คือฉันก็เป็นช่างทำผม แต่มันก็ไม่ได้แย่ แต่ว่าการเดินทางการใช้เงินหรือว่าการใช้ชีวิตของฉันมันไม่ประสบความสำเร็จแค่นั้น มันก็เลยไม่ภูมิใจ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันภูมิใจ คือฉันมีสามีที่ดีนะก็พูดแซวอย่างเงี้ย ป้าป้าเขาก็ยิ้มเขาก็หัวเราะนะคะ แล้วทีนี้ เนี่ยแหละค่ะการอยู่ด้วยกันผัวเมียนะคะ มันก็พูดแซวพูดหยอกล้อกันเพื่อเป็นกำลังใจให้มีความกระชุ่มกระชวยในหัวใจบ้างนะคะ ก็ไม่ใช่ว่า ตรึงเครียดอย่างเดียวซีเรียสกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงเวลาอยากกินอยากเที่ยวคือใช้ชีวิตแบบอิสระ เวลาไปทำงานก็ไปทำงาน ถึงเวลาช้อปปิ้งเที่ยว holiday อะไรอย่างเงี้ย ก็คืออยากกลับไทยก็ได้กลับอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องมาคิดมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยแหละค่ะชีวิตนะคะ การใช้ชีวิตคู่มันก็เป็นทำไมถึงน้องๆถึงบอกว่าเออให้คุยกันเรื่องเงินก่อนนะคะ
เนี่ยแหละค่ะทำไม
มันก็จะได้ไม่ทำให้เราลำบากแล้วอีกอย่างฝรั่งอ่ะคือเขาไม่ได้ เขาไม่ได้เป็นคนจนหรืออะไรหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าเขาจนเพราะว่าการวัดค่ามาตรฐานของฝรั่งว่าจนอ่ะมาจากเมียไทยมากกว่านะคะ ในในมุมมองของน้องนะคะ เพราะว่าคือด้วยความที่ว่าเมียไทยมีปัญหาชีวิตครอบครัว หรือปัญหาเรื่องการเงินเยอะ แล้วสามีช่วย support ไม่ได้ มันก็เลยทำให้เราการ ประเมินค่าว่าเออสามีเราจนนะอะไรไม่มีเงินเหมือนสามีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย โดยโดยลืมมองมองตัวเองว่าเออ ทำไมเราต้องมาโทษสามีว่าสามีจนทำไมเราไม่มองดูที่ปัญหาของเราว่าที่ที่เรามองว่าเขาจนอ่ะเป็นเพราะปัญหาของเราไหมปัญหาเรื่องการเงินของเราไหมหนี้สินของเราหรือ หรือครอบครัวทางเมืองไทยของเราไหมทำไมเราต้องไปโยน โยนขี้โยนความไม่ดีโยนความผิดให้กับฝรั่งว่าสามีจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆอ่ะก็คือถ้าเขาไม่มีเมียไทยอ่ะเงินเดือนของเขานะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีเงินเดือนเกษียณ เดือนละน้อยนิด แต่อย่างน้อยมันก็เลี้ยงชีวิตของเขาได้ค่ะทุกคน ถ้าเขา ไม่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ เขาไม่มีบ้านให้อยู่ เขาไม่มีห้องให้อยู่ ยังไงเขาก็การันตีเรามาไม่ได้ค่ะทุกคน แล้วเขาก็แต่งงานกับเราไม่ได้ เขาก็การันตีเรามาที่นี่ไม่ได้ ดังนั้นเขาไม่ใช่คนจนหรอกค่ะ เพียงแค่ว่าถ้าเราเปิดอกคุยกันนะคะ บางทีในบางสถานการณ์นะคะ ศักดิ์ศรีมันก็กินไม่ได้นะคะ เงินมันกินได้ค่ะทุกคน เงินมันช่วยทำให้ทุกอย่าง จากหนักกลายเป็นเบาได้ค่ะ ดังนั้นคุยกันก่อนเลยนะคะ พอมาอยู่ด้วยกันแล้ว ไม่ต้องกลัวเรื่องภาษาค่ะทุกคน มันจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ พอมาอยู่แล้ว เราก็พอพอน้องมาอยู่ที่ประเทศสวีเดนนะคะ เขาก็มีให้ไปเรียนภาษาค่ะทุกคน เราก็ไปเรียนภาษา เรียนภาษาเสร็จ ถ้าเราได้ภาษาได้อะไรแล้วทีนี้มันก็จะมีงานค่ะทุกคน เราก็สมัครงาน มันก็จะมีหน่วยงานนะคะ ก็คือแบบว่า <coughs> กรมแรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โทษทีค่ะ <coughs> เป็นภูมิแพ้ค่ะ สงสัยแพ้ฝุ่นแพ้เกสรดอกไม้นะคะ มันก็มีกรมแรงงานหน่วยงานที่ช่วยช่วยเราหางานนะคะ เขาก็จะช่วยเราหางาน ช่วยเราแนะนำว่าเออตรงนั้นมีงานตรงนี้ตรงนี้ พอเราได้งานแล้วเราเอ้ยพอเราได้ภาษาเราก็ไปสมัครงานค่ะทุกคน มันก็จะได้มาแบบนี้ค่ะ พอเราได้ได้งานเราก็จะมีเงินมีรายได้เป็นของตัวเอง มันก็จะได้ไม่เครียดนะคะ มันก็จะได้แบบว่าไม่ต้องเป็น แบบเหมือนยังไงอะค่ะ ไม่ต้องเป็นภาระของสามีเพียงอย่างเดียว แล้วก็หนึ่ง หนึ่งก็คือเราก็จะได้ไม่ต้องเครียด เพราะเรามีรายได้เป็นของเราเอง มีเงินเป็นของเราเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สองก็คือไม่เป็นภาระของสามี สามก็คืออยากกินอยากใช้อยากช้อปปิ้งอยากทำอะไรได้หมดอะไรเงี้ยค่ะ ถึงแม้ว่ามีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามา หรือแม้ว่าจะมีปัญหานู่นนี่นั่นเข้ามา อย่างน้อยๆเราก็สามารถ ดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวค่ะทุกคนเข้าไปเลยค่ะ เข้าไปในเว็บไซต์หาคู่นะคะ ภาษาไม่ได้ไม่ต้องกลัวค่ะ ทุกวันนี้โทรศัพท์ทันสมัยใช้ Google ช่วยแปลเลยค่ะ แปลแล้วทีนี้เราก็ต้องเรียนด้วยนะคะทุกคน เรียนเรียนฝึกพูด ฝึกจำ จำแล้วก็พูดแล้วก็มันจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติค่ะทุกคน ดังนั้นน้องเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ยาวแล้วค่ะ เดี๋ยวไงไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ